วันนี้มาประชุมสปกเครือข่ายนะครับ ที่ศูนย์เรียนรู้ของแม่ลำพึงนะครับผม ที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมนะครับ ผมค้างผักนะครับค้างผักไม้ไผ่เนาะ นะครับ ภายในสวนก็สิมีเยอะแยะมากมายนะครับ หลากหลายนะครับ ผมบ่ว่าสิเป็นต้นหอม นะครับ หรือผักโขมแดง นะครับมะละกอนะครับมะเขือ ผสมผสาน ถ่ายคลิปครับพ่อ <laughs> แล้วก็มีเอ่อมะนาว ฝรั่งอู้หลายครับ มีพริกนะครับผม สวยงามครับ ปลูกในกระถางนะครับ นี่เบิง มีหอดผักเอ่อผักขะแยงนะครับ ผมบักเขือก็มีครับนี่ หน่วยบักเขือ นะครับเบิ่งพี่น้องผักขะแยงครับ เป็นผักขะแยงนาเด้อครับ พี่น้องเด้อนี่เบิ่ง หอมๆเลยนะครับ ผมใส่ต้มปลานะครับผม โอ้เบิ่งติล่ะ อันนี้ก็จะเป็น ผักแพรว
อ่ะหนูเสร็จแล้วก็สีแดง
นี่เป็นผักแพรวเนาะ ผักแพรวผักโขมแล้วก็ ผัก ขะแยงครับโอ้หลากหลาย
วันนี้เราต้องขออีออม
<laughs> นี่ครับ มีหอดปอเทืองนะครับ ผมปลูกในกระถางนะครับ สวยงามครับดูฝั่งนี้ เบิ่งติล่ะ สวยงามพี่น้อง เป็นศูนย์ศึกษาเรียนรู้นะครับผม นี่ มะนาว
เดี๋ยวขอผักอีออมก่อน
เอาให้อยู่บ่
ให้
อุ้ย อันนี้อีหยังนี่ ขิงบ่ครับนี่
ทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมาแล้ว
เนาะขิง มันสิอันนี้แล้วเนาะมัน
อันนี้อันนี้มันก็สิแห้งแล้วได้ไผอีออมนี่ก็ได้
เอาไปปลูกบ่ครับอาจารย์
มันจะปลูกได้ไหมนี่ โอ้ยอยากได้
เอาโลด
ให้ไหมนี่
ให้
<laughs> เจ้าของเขาบ่ได้ให้
เนาะ
ให้เถอะนะเอาเถอะนะเอาคุณได้
ผมก็ว่าสิอยากได้ไปปลูกอยู่นี่
แหละคอยสิไปปลูก
นี่เอาไปปลูกได้เลยครับนี่
โอ้ยคอยสิไปเอาพ่อพ่อค่ะแค่นี้
เขาไป
โอ้ยทำไมทำไมแห้งแล้วนี่
ผมเห็นเขาปลูกไหมอาจารย์เขาปลูกในกระถาง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
แห้งนี้เอาไปใส่แกงได้นี่
น้ำแช่แช่
ครับครับ
เอาให้
นี่อันนี้จะเอาไปใส่แกงแห้งๆนี่
อืม จะไปปลูกนี่ซ้ำมันกำลังสดสด
ไปถ้าไปปลูก
เออทำไป
นี่
ไหม
ได้ ได้หมด มันไม่ให้ไม่ได้
อุ้ยหอม หัวใหญ่หอมจีน เบิ่ง
ให้
<laughs> ถ่ายคลิปก่อนแม่ ผักกะแยงไปปลูกเด้อนี่ ขอบคุณครับ <laughs> พ่อได้ใส่ต้มปลา เบิ่ง สวยงาม
อย่าลืมนะเราจะต้องไปมาหาสู่กัน
ครับครับครับ
ปลูกอะไรให้อาจารย์ด้วยเด้อที่บอกอ่ะ
ครับผม แต่ที่แน่ๆตะไคร้ข่านี่ได้อยู่ครับ
เตยด้วยเตยอันดับหนึ่ง
ครับ
เตยมันทำเงิน
อืม
ยาวเลย
มะนาว